มาต่อกันที่ข้อ 3 นะคะสำหรับ part รูปภาพ
Number 3. Look at the picture marked number 3 in your test book. A. He is putting the television together. B. He is taking the computer apart. C. He is cleaning the floor. D. He is leaving his friends alone.
สำหรับข้อนี้จริงๆก็ถ้าดูจากภาพก็ไม่ยากนะคะ ข้อ A B C D เนี่ยประธานมีตัวเดียวกันหมดเลยก็คือประธานคือคำว่า he นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะมาดูกริยาที่เหลือในประโยคนะคะ ตรงกับในภาพหรือเปล่า ข้อ A ค่ะ he is putting the television together put something together นะคะ ก็คือแปลว่าประกอบเข้าด้วยกัน เพราะฉะนั้นในที่นี้ก็คือประกอบนะคะ โทรทัศน์เนาะดูจากรูปนี้ก็น่าจะใกล้เคียงนะเขาน่าจะต้องกำลังทำอะไรสักอย่างเพราะว่าชิ้นส่วนเนี่ยมันเป็นชิ้นๆเลยนะคะ ข้อ B he is taking the computer apart take something apart นะคะ ตรงกันข้ามกับข้อ A เลยก็คือแปลว่าแยกชิ้นส่วนนะคะ เมื่อกี้คือ put something together ก็คือประกอบเข้าด้วยกันในขณะที่ take something apart เนี่ยคือแปลว่าแยกชิ้นส่วนในที่นี้นะคะ ก็คือเขากำลังแยกหรือว่าถอดชิ้นส่วนของคอมพิวเตอร์เนี่ยออกเป็นชิ้นๆอยู่นะคะกำลังแยกชิ้นส่วนของคอมพิวเตอร์กำลังถอดอุปกรณ์คอมพิวเตอร์อยู่นะ ข้อ C ค่ะ he is cleaning the floor กำลังทำความสะอาดพื้น ข้อ D ค่ะ he is leaving his friend alone เขาเนี่ยกำลังปล่อยให้เพื่อนนะคะอยู่คนเดียว จากในภาพนะคะ สิ่งที่จะตัดออกได้ก่อนเลย ก็คือข้อ C กับข้อ D เพราะว่าไม่ตรงกับในภาพเลย ส่วนข้อ A กับข้อ B เนี่ยดูจากข้อ A แล้วมันมีกริยาที่ค่อนข้างเป็นไปได้ก็คือ putting something together นะคะ ก็คือประกอบ คือถ้าในข้อนี้เป็น putting the computer together เนี่ย อันนี้อาจจะได้ก็ได้เนาะ แต่ในที่นี้จากในรูปเนี่ยมันไม่ใช่เป็นรูปของ television หรือว่าทีวีนะคะ ก็ดังนั้นแล้วเนี่ยข้อ A เนี่ยเราก็ตัดออกไปได้เลยคำตอบที่ถูกต้องของข้อ 3 นะคะ ก็คือข้อ B ค่ะ he is taking the computer apart ค่ะ เขากำลังแยกชิ้นส่วนคอมพิวเตอร์ออก ดูจากในภาพแล้วก็ตรงนี้ก็ตรงกับภาพที่สุดเนาะ เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ